สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ของวันที่ 15 ของเดือน สิงหาคม 2565 นะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันนี้ก็ 7:30แล้วนะคะ พี่อ้อยก็ลงมาเชลฟี่อยู่ตรงสนามหญ้านี่แหละค่ะนะคะ นี่ค่ะ เช้าเช้าอากาศดีมากค่ะ หลังจากฝนตกมา2 วันนะคะ ฝนตกมาทั้งอาทิตย์เลยค่ะ แล้วเพิ่งหยุดเมื่อวานนะคะ แล้วก็หยุดวันนี้ โอ้โห ฝนตกนะคะ ทางเหนือเขาก็ลำบากนะคะ น้ำท่วมเยอะเลย ทางอีสานก็ท่วมค่ะ แต่ที่เมืองกาญของบ้านพี่อ้อยนี้ไม่เคยท่วมค่ะ อากาศดีค่ะ ภูมิทัศน์ก็ดีอะไรก็ดีค่ะ พี่อ้อยเลือกมาอยู่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเชลฟี่ค่ะ นางเอกของบ้านนะคะมะละกอค่ะ อีล่องตองแตง อีล่องตองแตงอยู่เนี่ยค่ะนะเนี่ย นี่ค่ะ ดกค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็ตายไปแล้วเนี่ยค่ะ ต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใบเหี่ยวเฉาเลยนะคะ ต้นเขาตายเพราะว่า รากนะคะของเขาเนี่ยค่ะ มีมดคันไฟนะคะเนี่ยค่ะ เข้ามาเจาะรากเขาต้องนานแล้วค่ะนะคะ เจาะรากเขาค่ะ เจาะจนกระทั่งว่าเขาไม่ไหวแล้วนะ เขายอมแล้วค่ะ เขายอมสละชีพ สละชีพเพื่อเพื่อนนะคะ แล้วก็มันก็ยังลุกลามไปถึงต้นที่2ต้นที่3ด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะอายุไขของเขาก็คงจะอยู่แค่นี้ค่ะ นะคะ คือเราจะต้อง ให้เขาสิ้นชีวิต สิ้นอายุไขของเขาไป แล้วก็เราจะปลูกใหม่นะคะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะว่ามะละกอก็อยู่ได้ไม่นานนักนะ พี่อ้อยไม่มีอะไรที่จะมาเชลฟี่หรอกค่ะนะ เพราะบ้านพี่อ้อยก็เล็กนิดเดียวนะ เล็กนิดเดียว ทำอะไรก็ไม่ได้ นะ มีสนาม หญ้าเดินเล่นเล็กๆน้อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ แต่แปลกมากเลย พี่อ้อยปลูกต้นมะขามนะ โดยที่ไม่นึกไม่ฝันเลยว่ามันจะงาม นะคะ มะขามหวานนะคะ ดูต้นมะขามหวานนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เหลืออยู่4ต้นนะคะ ที่พี่อ้อยก็จะต้องรักษามันไว้ค่ะ จะลองดูซิว่าให้เขาเกิดในบ้านเนี่ยนะคะ แต่คงจะให้อยู่ไม่นานค่ะ เพราะว่ารากต้นมะขามเนี่ยเขาจะหยั่งลึกนะคะ ถ้าเขาเกาะพื้นดินไปแล้วเนี่ยเขาไม่ตายนะคะ เขาจะอยู่ แต่พี่อ้อยก็ลองดู เพราะว่ามันอยู่ติดรั้วของชาวบ้านเขาเนี่ยนะ เดี๋ยวมันจะชัยชอนไปถึงรั้วบ้านเขานะคะ เนี่ยติดรั้วนะคะ ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะมันไม่ไหวมะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะสักปีสองปีถ้ามันไม่ดีพี่ก็ขุดทิ้งไป นะ เพราะว่ามันไม่ควรจะปลูกในบ้านนะ ของแบบนี้แต่ยอดงามงามค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะต้มยำไก่ซะหน่อยค่ะ ใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ นี่ก็ต้นโหระพานะคะ นี่ค่ะ เพาะต้นมะละกอเอาไว้นะคะกำลังงามนะคะ เนี่ยมะละกอเนี่ยกลุ่มนี้ค่ะ พี่อ้อยจะต้องไปใส่อยู่ตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นมะละกอต้นนู้นนะคะ จะต้องเลาะ โละออกไปนะคะ เช้าเช้าอากาศดีดีค่ะ สดชื่นมากเลยนะคะ อากาศดีมากเลย ค่ะ เดินไปรอบๆบ้าน ไม่รู้จะไปเชลฟี่ตรงไหนค่ะ บ้านก็เล็กนิดเดียวค่ะ เดินทางไปไหนไกลก็ไม่ค่อยได้นะคะ เอาแค่นี้ละค่ะเพื่อนๆที่รัก มาดูลมชมวิว มารับลมชมวิวแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ